พระวาจาประจำวันพุธที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสอง ฉลองนบุญอันดรูอัครสาวก บทอ่านจากจดหมายของนบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโรม พี่น้อง ถ้าท่านประกาศด้วยปากว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และมีความเชื่อในใจว่า พระเจ้าทรงบันดาลให้พระเยซูเจ้า ทรงกลับคืนพระชนมชีพจากบรรดาผู้ตาย ท่านก็จะรอดพ้น การเชื่อด้วยใจจะบันดาลความชอบธรรม การประกาศด้วยปากจะบันดาลความรอดพ้น เพราะพระคัมภีร์กล่าวว่า ทุกคนที่มีความเชื่อในพระองค์จะไม่ได้รับความอับอาย เพราะไม่มีความแตกต่างกัน ระหว่างชาวยิวกับผู้ที่ไม่ใช่ชาวยิว พระองค์เท่านั้นทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าสำหรับมนุษย์ทุกคน ประทานพระพรมากมายให้ทุกคนที่เรียกขานพระองค์ เพราะทุกคนที่เรียกขานพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า ก็จะรอดพ้น ฉะนั้นชาวอิสราเอลจะเรียกขานพระองค์ได้อย่างไร ถ้าพวกเขาไม่เชื่อ จะเชื่อได้อย่างไร ถ้าไม่เคยได้ยิน จะได้ยินได้อย่างไร ถ้าไม่มีใครประกาศสอน จะมีผู้ประกาศสอนได้อย่างไร ถ้าไม่มีใครส่งไป ตามที่มีเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า เท้าของผู้ประกาศข่าวดี ช่างงดงามจริงหนอ บางคนเท่านั้นได้เชื่อฟังข่าวดี ดังที่ประกาศกอิสยาห์กล่าวว่า ข้าแต่พระเจ้า ใครเล่าได้เชื่อคำประกาศของเรา ดังนั้นความเชื่อจึงมาจากการฟัง สิ่งที่ได้ฟังก็มาจากพระวาจาของพระคริสตเจ้า ข้าพเจ้าขอถามว่า เป็นไปได้หรือที่เขาไม่ได้ยิน เขาได้ยินแน่นอน เพราะเสียงของผู้ประกาศข่าวดี กระจายไปทั่วแผ่นดิน และวาจาของเขาแพร่ไปจนสุดปลายพิภพ พระวรสารบุญมัทธิว ขณะที่ทรงดำเนินไปตามชายฝั่งทะเลสาบกาลิลี พระเยซูเจ้าทอดพระเนตรเห็นพี่น้องสองคน คือซีโมนที่เรียกว่าเปโตร กับอันดรูน้องชายกำลังทอดแห เขาเป็นชาวประมง พระองค์ตรัสสั่งว่า จงตามเรามาเถิด เราจะทำให้ท่านเป็นชาวประมงหามนุษย์ เขาทั้งสองก็ทิ้งแหไว้ แล้วตามพระองค์ไปทันที เมื่อทรงดำเนินไปจากที่นั่น พระองค์ทอดพระเนตรเห็นพี่น้องอีกสองคน คือยากอบบุตรของเสเบดี และยอนน้องชาย กำลังซ่อมแหอยู่ในเรือกับเสเบดีผู้บิดา พระองค์ทรงเรียกเขา ทันใดนั้น เขาทั้งสองคนก็ทิ้งเรือและบิดา แล้วตามพระองค์ไป ข้อคิด มนุษย์จะเชื่อและเรียกขานพระนามของพระเจ้าได้อย่างไร ถ้าไม่มีผู้ประกาศข่าวดี คุณสมบัติของผู้ประกาศข่าวดี ที่สมจะเป็นชาวประมงหามนุษย์ เช่นเดียวกับเปโตร อันดรู ยากอบ และยอห์น ก็คือ อดทน รอปลากินเหยื่อ ภาคเพียร ไม่ท้อถอย หรือละทิ้งความพยายาม รู้จักเลือกเหยื่อ หรือวิธีการให้เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย และรู้จังหวะว่าเมื่อไรควรกลับเข้าฝั่ง หรือเมื่อไรต้องกล้าเสี่ยง ออกเรือไปในทะเลลึก เพื่อจะได้ปลา ที่สำคัญต้องรู้จักซ่อนตัวไม่ให้ปลาเห็น คือต้องนำเสนอพระเยซูเจ้า ไม่ใช่เสนอหน้าตนเองแก่มนุษย์ ขอบคุณหนังสือไบเบิล ไดอารี่ สองพันยี่สิบสอง